รีดง่ายซักนิ่มทรงไม่เสียออกแบบให้อย่างดีตัดเย็บประณีตสวมใส่สบายไร้อึดอัดระบายอากาศได้ดีไม่ระคายผิวขอบเอวเป็นยางยืดยืดหยุ่นได้ดีมีเชือกเป็นผ้าถักให้คุณกระชับใส่พอดีตัวติดกับเอวกันการหลุดตอนซักหรือตอนใส่ก็เก็บง่ายได้ใส่ง่าย
สวัสดีครับ เพื่อน ช่างทุกคน วันนี้ผม จะมารีวิว ทีวีของ รุ่นเก่านะครับจอแก้วเป็นจอแก้วรุ่นเก่า พวกนี้มันเป็น ของมือสองนะครับ
สวมใส่สบายดูทรงกระเป๋ากางเกงลึกจุของได้เยอะ match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายใส่ได้ทุกโอกาสสวมใส่ได้ทุกสรีระเพราะมีให้คุณเลือกถึง 3 ไซส์คือไซส์
ดูนะ เป็นของจีนนะครับเขาเรียกว่าเป็น จีนแดงเลย มันดัดแปลงเอามาใส่จน สามารถให้เราได้ดูภาพได้นะครับ
A ร่องเอว 30-33 นิ้ว ไซส์ L ร่องเอว
ลูกค้าแจ้งผมมาว่า
36-36 นิ้วและไซส์ XL ร่องเอว
ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้า
36-39นิ้ว
ผมได้ทำการเปิดท้ายเปิดฝาหลังนะครับไม่ใช่เปิดท้าย
ที่เดรสให้คุณเป็นเจ้าของ Aero Life กางเกงขาสั้น
เปิดฝาหลังแล้วก็ เช็คตำแหน่งไฟนะครับ ไฟจุดนี้มีนะครับ ไฟจุดนี้มี ไฟจุดนี้มี แต่ว่าไฟเข้ามาหา ทรานซิสเตอร์เฟสทรานซิสเตอร์ตัวนี้มี แต่ว่าไฟไม่ข้ามออกมาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ไฟไม่ออกมาเนี่ย ผมก็เช็คฮอเอาแล้วก็ไม่เสียนะครับ ไฟมันไม่ข้ามมาทางด้านนี้ ผมได้ลอยขาของ R ตัวนี้แล้วก็วัดไฟ จุดนี้ดูแล้ว ปรากฏว่าไม่มีไฟข้ามมานะครับ ผมก็ย้อนกลับคืนมา ทางเดิมนะครับ ทางนี้ทางย้อนกลับคืนมานี่ ไปมานี่นะครับนี่ ก็ปรากฏว่า มี R ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มันจะไขว้กันมันจะมาจาก ขาบวกของ C ตัวนี้นะครับ ขาบวกแล้วก็เข้ามานี่ แล้วมันจะ มานี่แล้วก็จะค่อมมาในระหว่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อมกันอยู่ สองตัวนี้นะครับ มันจะค่อมกันอยู่ R ตัวนี้สองตัวนี้นะครับ ค่าเท่ากันนะ ค่าจะอยู่ที่ 120K นะครับ 120K ผมได้ทำการลอยตัวนี้ออกมาเช็คดูแล้ว ผมได้วัดตัว
เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนตาบอด
R ตัวนี้นะครับ ก็ได้ 120นะครับ
ในการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อนำไปให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยง
ได้ 120เดี๋ยวผมจะทำการวัดให้ดู
ซึ่งท่านสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนกับทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย การส่งเสริมที่ยั่งยืนการส่งเสริมคนตาบอดให้มีงานทำ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะ มิเตอร์ผมไม่แน่นอนเท่าไหร่มิเตอร์ผมมันเก่าแล้ว R ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดตัวนี้ออกมานะครับ 120K นะครับ น้ำตาลแดงเหลือง 120K ผมก็ได้ทำการวัดดู มันไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยครับ ก็แสดงว่า R ตัวนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยน R ตัวนี้ดูนะครับ แล้วเราก็ ทำได้ทดสอบเครื่องว่าไฟมันจะข้ามมาทางด้านนี้ไหม ลองดูนะครับ